สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนในวงการเทคโนโลยีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ในวงการ AI ที่ต้องคุยกันเลยครับ คือมีข่าวล่าสุด สดสดร้อนร้อนๆวันนี้เลยนะครับ 29 มิถุนายน จาก The Indian Express เขาบอกว่า Meta เนี่ยไปดึงตัวนักวิจัย AI เก่งๆ จาก OpenAI มาอีกแล้วครับ
โอ้โห อีกแล้วเหรอคะ เหมือนเพิ่งมีข่าวไปไม่นานนี้เอง
ใช่เลยครับ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจมาก เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันยังไง ใครไปบ้าง แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับสงคราม AI ตอนนี้ที่เราเห็นว่ามันดุเดือดมากๆเลย
ได้เลยค่ะ มาลองแกะดูกัน
ข้อมูลล่าสุดเลยนะฮะ ก็คือมีนักวิจัย 4 คน ชื่อ Shengjia Zhao Jiahui Yu Shuchao Bi แล้วก็ Hongyu Ren 4 คนนี้ตกลงย้ายจาก OpenAI ไปอยู่กับ Meta แล้ว
สี่คนเลยเหรอคะ อืม
ใช่ครับ แต่นี่มันไม่ใช่รอบแรกของสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับ เหมือนจะมีก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่ค่ะค่ะค่ะ จริงด้วยค่ะ คือเมื่อต้นสัปดาห์นี้เองก็มีรายงานจาก Wall Street Journal นะคะว่า Meta เพิ่งได้ตัวนักวิจัยไปอีก 3 คน มี Lucas Beyer Alexander Kolesnikov แล้วก็ Xiaohua Zhai สามคนนี้มาจากออฟฟิศที่ซูริกของ OpenAI เลยค่ะ
อ๋อ ที่ซูริก
ใช่ค่ะ คือการที่มันเกิดขึ้นติดติดกันแบบเนี้ยทั้ง 4 คนล่าสุดแล้วก็ 3 คนก่อนหน้า มันดูมากกว่าแค่การจ้างงานธรรมดาแล้วนะคะ
นั่นสิครับ มันดูเหมือนเป็นความเคลื่อนไหวที่แบบมีนัยสำคัญนะ เป็นเชิงกลยุทธ์มาก ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่การจ้างงานทั่วไปแล้วล่ะ
แล้วการที่ Meta ทุ่มทรัพยากรดึงคนระดับนี้ติด ๆ กันเนี่ย มันสะท้อนว่าเขากำลังเร่งอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ หรือมันก็เป็นการแย่งตัวปกติในวงการนี้อยู่แล้ว
จะว่าเป็นการแข่งขันปกติมันก็ใช่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะวงการนี้แย่งตัวกันดุเดือดอยู่แล้ว แต่การที่มันถี่ขนาดนี้แล้วก็พุ่งเป้าไปที่ OpenAI โดยตรงเลยเนี่ย คือมันน่าจะเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ ที่ทาง Mark Zuckerberg เขาประกาศชัดเจนเรื่องการสร้าง Super Intelligence
อ๋อ Super Intelligence
ใช่ค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงมาก ๆ การได้คนที่เก่งมาก ๆ แล้วอาจจะเคยทำงานด้วยกันมาก่อนจาก OpenAI มาเนี่ย มันน่าจะช่วยเร่งกระบวนการของ Meta ได้เยอะเลยค่ะ
คำว่า Super Intelligence ที่ว่าเนี่ยครับ ในมุมของ Meta เขาตั้งเป้าไปไกลขนาดไหน พอจะขยายความได้ไหมครับ มันคือระดับ AGI ที่คิดเหมือนคนเลยไหม หรือว่ายังไง
คือโดยทั่วไปนะคะคำว่า Super Intelligence เนี่ยมันก็หมายถึง AI ที่เก่งเท่าหรืออาจจะเก่งกว่ามนุษย์ในแทบทุกด้านเลย ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างไกลมากๆนะคะ แต่ถ้ามองในทางปฏิบัติสำหรับ Meta ตอนนี้นะคะ การดึงตัวนักวิจัยชุดนี้มาเนี่ยอาจจะเน้นไปที่การเร่งพัฒนา LLM รุ่นถัดไป หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยี AI เฉพาะทางอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับแพลตฟอร์มเขา แล้วการได้คนเก่งจากคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง OpenAI มาเนี่ย มันเหมือนได้ทั้งคนเก่ง แล้วก็อาจจะได้ข้อมูลเชิงลึกบางอย่างเกี่ยวกับแนวทางคู่แข่งมาด้วยก็ได้นะคะ
อ่า น่าคิดเลยครับ การได้ทีมที่อาจจะเข้าขากันอยู่แล้วมาเลย มันก็เหมือนทางลัดนะ แต่ในทางกลับกันล่ะครับ OpenAI โดนแบบนี้เข้าไปนี่จะเป็นยังไงบ้าง แรงกดดันจะเยอะขนาดไหนครับ การเสียคนเก่งไปติดติดๆกันแบบนี้
โอ้โห แรงกดดันมหาศาลแน่นอนค่ะ คือการเสียคนสำคัญหรือแม้แต่ทีมวิจัยเล็กๆไปเนี่ย มันอาจจะทำให้โปรเจกต์บางอย่างที่กำลังทำอยู่สะดุดหรือว่าช้าไปเลยก็ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนคนนะคะ แต่มันคือความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ความต่อเนื่องในการพัฒนาที่หายไป แล้วก็มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจของคนที่ยังอยู่ด้วยนะคะ OpenAI ก็คงต้องหาทางรับมือ ทั้งเรื่องรักษาคนเก่า แล้วก็ต้องหาคนใหม่มาแทน ซึ่งตลาดตอนนี้มันก็ไม่ง่ายเลยค่ะ
จริงครับ เหมือนกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่เลย แล้วเดิมพันสูงมากจริง ๆ การเสียคนระดับนี้ไปติดติดๆกันนี่อาจจะกระทบแผนยาวๆของ OpenAI ได้เลยนะเนี่ย แล้วตอนนี้ทาง Meta กับ OpenAI เขาออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือยังครับ มีแถลงการอะไรไหม
เท่าที่ตามข่าวล่าสุดจาก Reuters นะคะ คือทั้งสองบริษัทยังเงียบอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ให้ความเห็นอะไรออกมา
อืม
ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ บางทีการนิ่งเงียบก็อาจจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง แต่เชื่อว่าเบื้องหลังเนี่ยคงกำลังปรับทัพ วางแผนกันยกใหญ่แน่นอนค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าตอนนี้ Meta กำลังเดินเกมรุกเต็มที่เลย ในการสร้างความแข็งแกร่งด้าน AI โดยดึงคนสำคัญสำคัญจากคู่แข่งหลักอย่าง OpenAI มาอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเรามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ การย้ายตัวของคนเก่งๆ ระดับเนี้ย มันคือภาพสะท้อนของสงคราม AI ที่ชัดเจนที่สุดเลย คือการแข่งขันตอนเนี้ยมันไม่ได้วัดกันแค่ที่เทคโนโลยีแล้ว แต่มันรวมถึงการแย่งชิง มันสมองที่จะมาสร้างเทคโนโลยีพวกนั้นด้วย พอคนเก่งๆ ไปรวมตัวกันที่ Meta มากขึ้นเรื่อยๆ แบบเนี้ย มันก็อาจจะส่งผลต่อทิศทาง หรือแม้กระทั่งความเร็วในการพัฒนา AI ของ Meta เอง แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสมดุลในวงการไปเลยก็ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ
ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ การปรับสมดุลของมันสมองด้าน AI ครั้งใหญ่นี้ ที่ดูเหมือน Meta กำลังได้เปรียบเนี่ย มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการ AI ทั้งหมดหรือเปล่าคะ หรือสุดท้ายมันก็จะเป็นแค่การแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แล้วในระยะยาวใครกันแน่ ที่จะเป็นคนกำหนดทิศทาง AI ในอนาคต จากสมการที่กำลังเปลี่ยนไปนี้ อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับสำหรับความเคลื่อนไหวในสมรภูมิ AI ตอนนี้